ขยี้อนิเมะขอเสนอสัประยุทธ์ทะลุฟ้า ภาคทวีปมัชฉิมตอนที่ห้าสิบ ปีกของอสูรฟ้างั้นหรือพอได้ยินเสียงกรีดร้องจากราชาหมาป่าเสี่ยวเหยียนเนี่ยถึงกับหยุดชะงักพร้อมกับหันมาดูปีกกระดูกบนแผ่นหลังตนเองแล้วก็พูดขึ้นว่าเจ้ารู้จักมันหรืออาการตื่นตะลึงของมันดำรงอยู่เพียงชั่วแวบเดียวเท่านั้นหลังจากคืนสติได้ก็เกิดความหวาดกลัวขึ้นมาฝีเท้าเริ่มก้าวถอยหลังลงไปเรื่อยๆหนังและขนบนปีกกระดูกนั้นถึงแม้ว่าจะหายไปจนหมดแล้ว แต่กลิ่นอายเฉพาะตัวที่แฝงอยู่ในปีกนั้นกลับทำให้มันจำได้ทันทีถึงแม้ว่ามันจะ อยากจะลืมแต่ก็ลืมไม่ลง เพราะว่ามันเคยเจอกับหงส์อสูรฟ้าครั้งหนึ่งและความน่ากลัวทางจิตวิญญาณสายเลือดที่มีความแข็งแกร่งนั้นต่อให้อยากจะรบเรือนก็ไม่สามารถลืมมันได้ลง เจ้าไปได้ปีกหงส์อสูรฟ้าคู่นี้มาจากที่ไหน ราชาหมาป่าจ้องมองเสี่ยวเหยียนพร้อมกับเอ่ยขึ้นมา พินิจจากปีกกระดูกนี่น่าจะเป็น หงส์อสูรฟ้าที่ตายไปแล้วแต่หงส์อสูรฟ้าคือสิ่งมีชีวิตชั้นสูงของโลกสัตว์อสูร แม้มีจำนวนไม่มากนักทว่าทุกตัวล้วนมีพลังฝีมือล้ำเลิศพลังแฝงยังน่ากลัวสุดขีด ยิ่งกว่านั้นก่อนตายจะต้องกลับสู่หอสักการะในเผ่า คนภายนอกไม่มีทางได้รับสิ่งใดก็ตามที่เกี่ยวข้องกับหงส์อสูรฟ้าเด็ดขาด ยิ่งไม่ต้องพูดถึงปีกที่อยู่บนร่างของหงส์อสูรฟ้าเลย หงส์อสูรฟ้านี้จัดอยู่ในสัตว์อสูรจำพวกใดกันเสี่ยวเหยียนเอ่ยถามด้วยความมึนงงกระทั่งหงส์อสูรฟ้าคืออะไรเจ้ายังไม่รู้เลยงั้นหรือ พอได้ยินคำถามของเสี่ยวเหยียนราชาหมาป่าเองก็งง ก่อนย้อนถามไปด้วยน้ำเสียงสงสัย หงส์อสูรฟ้าหรือ ซากสัตว์อสูรลึกลับตัวนั้นคงเป็นหงส์อสูรฟ้าที่ว่านั้นกำมัง หลังจากนั้นเสี่ยวเหยียนก็ กล่าวกับราชาหมาป่าว่าเล่าเรื่องหงส์อสูรฟ้าที่เจ้ารู้ให้ข้าฟังหน่อยได้หรือไม่เด็กน้อยอย่านึกว่ามีปีกหงส์อสูรฟ้าคู่หนึ่งก็อวดศักดาได้ ถ้าเผ่าหงส์อสูรฟ้ารู้ว่าเจ้านำปีกของชนเผ่าพวกเขามาเป็นวัตถุดิบสำหรับเหินเวหา พวกเขาต้องเปิดฉากไล่ล่าสังหารเจ้าอย่างชนิดไม่ตายไม่ยุติแน่นอนถึงตอนนั้นเจ้ารังน้ำตาก็สายเกินไปแล้ว พอได้ยินน้ำเสียงไม่เกรงใจของเสี่ยวเหยียนราชาหมาป่าเองก็รู้สึกมีโทสะขึ้นมา ถ้าเจ้าฉลาดจงมอบผลไร้วารีออกมาได้เร็วหาไม่วันนี้ได้เห็นดีกันแน่ราชาหมาป่าจ้องมองเสี่ยวเหยียนพร้อมกับกล่าวด้วยวาจาที่ดุดันหลังจากนั้นกระทืบเท้าทีหนึ่งร่างโผล่เหนือศีรษะเสี่ยวเหยียนพร้อมเสียงคำรามและกำปั้นที่ขวดสุดแรงพอเห็นว่าราชาหมาป่าใช้กำปั้นที่ทรงพลังโจมตีมาที่เขาเสี่ยวเหยียนกลับมองดูด้วยความเฉยชาหลังจากนั้นดีดนิ้วทีหนึ่งแสงสีเงินก็ปรากฏเบื้องหน้าของเสี่ยวเหยียน กำปั้นของราชาหมาป่ากระทบถูกแสงสีเงินนั้นเหมือนกับกำปั้นชกเข้าไปที่แผ่นเหล็กอย่างแรง ราชาหมาป่ารู้สึกว่าแขนตัวเองชาอย่างมากแต่ทว่ายังไม่ทันได้ร่าถอยกำปั้นสีเงินจากในลำแสงนั้นก็ปล่อยออกมาชกเข้าที่ทรวงอกอย่างแรง โดนไปหนึ่งกำปั้นราชาหมาป่าถึงกับโลหิตจุกที่ลำคอ ด้วยสายตาที่หวาดกลัวของมันพละกำลังที่น่ากลัวปานนี้เป็นเจ้าเด็กนี่แผ่พุ่งออกมาจริงหรือนี่คือความสงสัยที่อยู่ในดวงตาคู่นั้นร่างของราชาหมาป่าดิ่งพระสุธาลงสู่เบื้องล่างหลังจากสามารถทรงตัวได้มันก็เงยหน้ามองไปที่เสี่ยวเหยียนกลับพบว่ามีเงาร่างสีเงินยืนบังอยู่เบื้องหน้าของเสี่ยวเหยียนมันสัมผัสได้ถึงอันตรายจากเงาร่างสีเงินผู้นี้เจ้ามีสองทางเลือกหนึ่งตอบคำถามข้าจากนั้นเป็นเจ้าป่าต่อไปสองฆ่าข้าเจ้าเดี๋ยวนี้เลย เสี่ยวเหยียนมองไปที่ราชาหมาป่าและให้ตัวเลือกกับเขา อาศัยเจ้างั้นหรือ อาศัยมันต่างหากเสี่ยวเหยียนยิ้มพร้อมชี้ไปที่หุ่นมารดิน หุ่นมารดินที่ยืนอยู่ด้านข้างนั้นเหมือนกับลูกกระสุน พุ่งเข้าใส่ราชาหมาป่าอีกรอบหนึ่ง พอเห็นว่าหุ่นมารดินพุ่งมานั้นทางด้านราชาหมาป่าก็ใจหายวาบขึ้นมาการปะทะกันหนึ่งรอบเขารู้ได้ทันทีว่าคนประหลาดสีเงินผู้นี้ช่างอำมหิตและโหดร้ายอย่างมากแต่ความใจหายก็ส่วนความใจหายหลังจากตั้งสติได้ราชาหมาป่าก็เริ่มโกรธและโมโหสัญชาตญาณดิบของมันได้ปลุกให้มันเข้าต่อสู้กับหุ่นมารดินโดยไม่คิดชีวิตแล้ว ราชาหมาป่าและหุ่นมารดินต่อสู้กันด้วยกำปั้นเปล่าๆโดยที่ไม่มีอาวุธวิธีการต่อสู้นี้คือวิธีที่ทั้งสองคนถนัดที่สุดแน่นอนว่าหลังการปะทะไปได้สักพัก ก็เริ่มเห็นความแตกต่างเพราะหุ่นมารดินมีพละกำลังที่เหนือกว่าราชาหมาป่าและร่างกายที่แข็งแกร่งมากตอนนี้ราชาหมาป่าเริ่มเสียเปรียบแล้วสองหมัดปะทะกันก่อให้เกิดขึ้นลมอย่างรุนแรงเศษหินดินทรายปลิวว่อนลำธารที่อยู่ด้านข้างระเบิดแตกออกจากกันต้นไม้มากมายหักโค่นเนื่องจากพละกำลังของทั้งสองคนในการปะทะกันนั้นลมหมัดสาดซัดไปทั่วหุ่นมารดินเองร่างถอยไปประมาณก้าวหนึ่งแต่สำหรับราชาหมาป่า ล่างคูดไปกับพื้นประมาณสิบกว่าเมตรฝ่าจะหยุดไว้ได้เมื่อเงยหน้าอีกครั้งในแววอำมหิตในดวงตามันก็กลายเป็นความหวาดกลัวแทนมันรู้ได้ทันทีว่าคนประหลาด สีเงินผู้นี้น่ากลัวสุดๆถ้าเกิดเขาลงมืออย่างสุดความสามารถสามารถเอาชีวิตตนได้อย่างสบายหยุดหยุดข้ายอมแพ้แล้วพอเห็นหุ่นมารดินเนี่ยพุ่งเข้ามาอีกครั้งหนึ่งทางด้านราชาหมาป่ารีบตะโกนออกไปทันทีหลังจากพูดจบหุ่นมารดินก็หยุดลงพร้อมกับจ้องมองดูราชาหมาป่าด้วยแววตาเลือดเย็นเหนือเวหาตอนนี้เสี่ยวเหยียนกับยิ้มหลังจากทำการหยุดหุ่นมารดินลงได้ เล่ามาข้าอยากรู้ทุกสิ่งที่เกี่ยวข้องกับหงส์อสูรฟ้า ราชาหมาป่าเนี่ยปาดเลือดที่มุมปากเหลือบมองหุ่นมารดินแวบหนึ่งหลังจากนั้นก็กัดฟันตัวเองพร้อมกับกล่าวด้วยความไม่เต็มใจมากนัก หงส์อสูรฟ้าเป็นที่รู้จักกันในโลกสัตว์อสูรก็เหมือนกับชื่อเสียงของหอคอยโอสถหรือตำหนักเจตพูดในทวีปมัชฉิมยิ่งกว่านั้นในข่วงโซ่อาหารของโลกสัตว์อสูรพวกมันอยู่ลำดับสูงสุดอย่างแท้จริงหงส์อสูรฟ้าทุกตัวถ้าตอนถือกำเนิดได้รับการเบิกสติปัญญาจากผู้อาวุโสในเผ่าจะสามารถบรรลุถึงระดับห้าในรวดเดียว ซ้ำยังประกอบด้วยปัญญาญาณเหนือมนุษย์ และหงส์อสูรฟ้าที่โตเต็มวัยส่วนใหญ่ล้วนอยู่ในระดับเจ็ดบางตัวอาจบรรลุถึงระดับแปดด้วยซ้ำไปด้วยเหตุนี้แม้เผ่าหงสาอสูรฟ้าจะมีประชากรไม่มากแต่มีบทบาทสำคัญบนมหาพิภพโต้ชีผืนนี้อย่างยิ่งยวดต่อให้เป็นกลุ่มอิทธิพลอย่างหอคอยโอสถหรือตำหนักเจตพูดยังต้องให้ความเกรงใจ ชนในเผ่านี้ทั้งหมดก่อนหมดลมหายใจต้องกลับไปรอความตายที่หอสักการะในเผ่าฉะนั้นอวัยวะทุกส่วนบนตัวของหงส์อสูรฟ้าโรคภายนอกแทบไม่มีทางได้รับหรือต่อให้ได้รับมาวันดีคืนดีถูกเผ่าหงส์อสูรฟ้าพบเห็น เข้าละก็เช่นนั้นจุดจบก็คงไม่ดีนักหรอกพอเล่ามาถึงตรงนี้ราชาหมาป่าก็รู้สึกสมน้ำหน้าเซียวเหยียนถึงแม้ว่าเซียวเหยียนจะมีผู้ช่วยที่ฝีมือฉกาจแบบนี้แต่ถ้าอยู่ต่อหน้าคนของเผ่าหงสาอสูรฟ้าละก็ไม่มีค่าอะไรให้พูดถึงแม้แต่นิดเดียวและอีกอย่างเจ้าหมอนี่กล้าใช้ปีกกระดูกของเผ่าหงสาอสูรฟ้าหน้าตาเฉยและเปิดเผยขนาดนี้เซียวเหยียนเองก็ไม่ได้สนใจแววตาเยาะเย้ยและสมน้ำหน้าของทั้งด้าราชาหมาป่าถึงแม้ว่าเขาจะคาดเดาอยู่แล้วว่าภูมิหลังของสัตว์อสูรตัวนี้จะไม่ธรรมดาแต่ไม่คิดว่ามันจะมีภูมิหลังที่อลังการได้ขนาดนี้ในโลกสัตว์อสูรยังมีเผ่าอื่นที่ยิ่งใหญ่พอๆกับเผ่าหงสาอสูรฟ้าที่ว่านั้นอีกหรือไม่ เซียวเหยียนเนี่ยจู่ๆก็เอ่ยขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเขานึกถึงจื้อเหยียนขึ้นมาเพราะจื้อเหยียนเองก็มีโลหิตที่สามารถสยบโลหิตของทางด้านหงอสูรฟ้าได้ดังนั้นคิดว่าเผ่าพันธุ์ของจื้อเหยียนน่าจะไม่ด้อยไปกว่าเผ่าหงสาอสูรฟ้าอย่างแน่นอนพอได้ฟังแบบนั้นทางด้านราชาหมาป่าก็หยุดคิดแป๊บหนึ่งแล้วก็พูดว่ามีอีกสองล้วนสืบทอดมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์นาคีใต้พิภพและมังกรสุญญตภพ เผ่านาคีใต้พิภพงั้นหรือมังกรสุญญตภพงั้นหรือหลังจากพึมพำชื่อทั้งสองเบาๆตัวเขานั้นไม่เคยรู้จักสองชื่อนี้มาก่อนแล้วก็ไม่เคยเห็นร่างจริงของทางด้านจือเหยียนด้วยไม่รู้ว่าจือเหยียนจะใช่อยู่ในสองจำพวกนี้หรือไม่ สองเผ่านี้น่ากลัวเช่นกันเผ่าแรกประชากรค่อนข้างมากแน่นอนส่วนใหญ่ล้วนเป็นพวกสายเลือดผสมและนาคีใต้พิภพยังก่อตั้งวงตระกูลขนาดใหญ่ขึ้นในนั้นมียอดฝีมือระดับพระกาฬล้นหลามส่วนมังกรสุญญตภพจะเร้นลับกว่าข้าไม่ค่อยรู้จักเผ่านี้มากนักแต่พลังฝีมือของพวกเขาไม่มีอันใดให้คลางแคลนเพราะได้ยินมาว่ามังกรสุญญตภพใช้หงอสูรฟ้าเป็นอาหารพอเล่าถึงตรงนี้เนี่ยราชาหมาป่านะครับก็มีใบหน้าที่แปลกไปเพราะว่าพลังฝีมือของหงอสูรฟ้าเองก็ร้ายกาจแต่มังกรสุญญตภพกลับใช้มันเป็นอาหารจานหลักซะงั้นเฮ้ยเรื่องนี้ข้าก็ฟังคนอื่นเล่ามาอีกทีมังกรสุญญตภพเป็นสัตว์อสูรลี้ลับที่สุดในโลกสัตว์อสูรฟังว่าสามารถทะลุผ่านห้วงอากาศเวิ้งว้างได้ตามต้องการเป็นพาหนะท่องห้วงอากาศที่สมบูรณ์แบบที่สุดแต่ความจริงเป็นอย่างไรข้าก็ไม่แน่ชัดมากนัก หลังจากนั้นราชาหมาป่าเนี่ยก็เรมองเซียวเหยียนแวบหนึ่งสิ่งที่เจ้าอยากรู้ข้าล้วนบอกหมดแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเซียวเหยียนก็มองราชาหมาป่าแวบหนึ่งเหมือนกันพร้อมกับส่งผลไม้เหี่ยวแห้งก้อนหนึ่งให้ลอยออกจากแหวนบรรจุไป รับไปนี่เป็นค่าตอบแทนของเจ้านอกจากนั้นเรื่องวันนี้หวังว่าเจ้าจะเก็บเป็นความลับเว้นแต่เจ้าไม่ต้องการเทือกเขาผืนนี้อีกแล้ว หลังจากรับผลไม้สีแดงมาแล้วทางด้านราชาหมาป่าก็ดีใจยกใหญ่เขารีบเก็บลงแหวนบรรจุเช่นเดียวกัน เจ้าวางใจพวกเราสัตว์อสูรรักษาคำพูดไม่เหมือนมนุษย์อย่างพวกเจ้าที่ชอบพูดอย่างทำอย่างเรื่องนี้ข้าจะไม่ปากสว่างแน่พอพูดไปรังแต่จะหาความยุ่งยากใส่ตัวฮ่าฮ่าเห็นแก่ที่เจ้ามอบผลไร้วารีให้ข้าข้าขอเตือนสักประโยชน์ทางที่ดีอย่าให้เผ่าหงสาอสูรฟ้าพบเห็นปีกกระดูกของเจ้า ไม่เช่นนั้นเจ้าจะถูกตามล่าอย่างชนิดขึ้นฟ้าไร้ถนน ลงดินไร้ประตู หลังจากพูดจบราชาหมาป่าก็นำเหล่าบรรดาสัตว์อสูรมากมายที่ติดตามเนี่ยยกขบวนแหวกฟ้าท้าลมกลับไป มองดูราชาหมาป่าค่อยๆรับตาเสี่ยวเหยียนผ่อนลมหายใจช้าๆเยี่ยวคอไปมองปีกกระดูกบนแผ่นหลังอดหัวเราะขืดไม่ได้เจ้าสิ่งนี้เหมือนจะกลายเป็นปัญหาใหญ่เสียแล้ว โอเคครับเจอโอกาสหน้าคลิปหน้าขอบพระคุณมากจ้า